โอเคครับผมก็วิธีตัดมันแบบบุฟเฟ่นะฮะ เดี๋ยวมาดูวิธีการตัดนะครับผมนะ
อ้าวหายไม่ติด
ตอนนี้กำลังสตาร์ทเครื่องนะครับผมนะ นี่ สุดยอด
มึงอย่าไปอ้าอ้าดิ นี่ครับ ตัดมันแบบบุฟเฟ่ต์ มันก็คล้ายๆกับทำแซนด์วิชนะครับ
เนี่ย
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมนะ